อุ๊งอิ๊งไม่รอดตามพิธาไปติดโพสต์ผลตรวจติดโควิดอีกคนอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีพรรคเพื่อไทยโพสต์ผลตรวจ ATK 2 ขีดติดโควิดตามพิธาที่ล่วงหน้าไปก่อนหน้านี้ ไม่รอด อุ๊งอิ๊งแพทองธาร 2 ขีดติดโควิดอีกราย อย่างที่ทราบกันว่าก่อนหน้าที่นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ว่าที่นายกรัฐมนตรีออกมาประกาศว่าติดโควิด จนต้องประกาศเลื่อนการประชุม 8 พรรคร่วมรัฐบาลจนมาถึงข่าวของอุ๊งอิ๊งแพทองธาร ที่ล่าสุดโพสต์ในอินสตาแกรมส่วนตัวผลตรวจ ATK 2 ขีดติดโควิดตามพิธาลิ้มเจริญรัตน์แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีพรรคก้าวไกลไปอีกคนพร้อมบรรยายใต้ภาพมีเนื้อหาว่า เอาแม่ ไม่ต้องตามกระแสก็ได้นะคะ ลูกยังเล็กกกเกมซะงั้นเจ็บคอตั้งแต่วันอาทิตย์จิ้มทุกวันไม่เจอเช้านี้งงเลยอะไรก็ได้ ขอให้สองจิ๋วที่บ้านไม่ติดพอ โดยอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรมีกำหนดต้องพบปะสสพรรคเพื่อไทยในงานสัมมนาสสใหม่และเก่าวันนี้ จัดขึ้นณโรงแรม SC Park ในช่วงบ่ายทำให้ต้องยกเลิกภารกิจ ขณะที่พิธาลิ้มเจริญรัตน์แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีพรรคก้าวไกลต้องกักตัวจากการติดโควิดทำให้ต้องเลื่อนการประชุม 8 พรรคร่วมจากวันที่ 22 มิถุนายน 2566 เป็นวันที่ 26 มิถุนายนนี้